สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง สหายหลายคนค่ะ วันนี้ก็มาทำความสะอาดคันนาค่ะ มาตัดหญ้าค่ะนี่ค่ะ ตัด ตกลงนี้นะคะ ให้ลงนี้ไม่อยากลงโลก บ่ได้เอามีดมาบ่ หน่อไม้นะฮันมีอยู่บ่เขาหาอะไรบ่เนาะ แถวนะ ของอาทุ่มนะ ไปหาเบิ่งได้อีกจอกจำนอกก็พอ พอแกง มาทำความสะอาดคันนาค่ะพี่น้อง ตัดมาได้แค่นี้ล่ะ ไม่รู้ใครเอาจุด เหมือนฝนจะตกแหละ ก็ไม่แหล่ ข้าวในนา จะขึ้นไปดำนาซะก่อนตรงนั้นน่ะ แต่ก็ยังไม่ได้ไปตรงตอนนี้ค่ะ นั่งพักเที่ยงก่อน เอาข้าวมาให้แล้วที่ได้สักคนบัด คนบริมีได้ปลากระป๋องเอามาเยอะ เยอะก็กินเลย เขาบอกยำปลากระป๋องใส่หัวปีอร่อยเขาบอก เออ มันเข้ากันได้ดีจริงไหมคะ เอฟ ซี ฮะ จริงหรือเปล่า ยายก็บ่ได้เคยยำจากเทื่อไหม แดดก็แดดค่ะ จะไปจกทำไม กระปอกกระปูจกพอดีเข้า มันนั่น มันมันบอกกระปูยามนี่ ฮะ บ่ เบิ่งทรงมันคือสิบ่มันนะ
<clears throat> หมดหมดเลยมันมันเขา มัน
อืม นานั้นเรานี่ว่าให้ใหญ่ก็ไม่ได้ใหญ่เท่านาโดนนะ อืม จริง แดดแดดเฮ็ดบ่ เฮ็ดก่อเฮ็ด หน้าแลหน้ามองออกนะบัดเนี่ย พรุ่งนี้เราจะไปหาเห็ดได้ วันนี้มาทำความสะอาดนาซะ แดดค่ะ อืม เออ มาตัดหญ้าก็ลืมเอาแว่นเนาะ แล้วทำไมทำยังไง แดดปานนี้ โอ้ย ให้ให้อันเจโดนน่ะ ให้ใหม่นะมีแต่เครือรกแล้ว ถ้าไม่ถางตอนนี้เอาไม่ได้แต่ถ้า ให้ใหม่เขาแล้วรกทั้งเลย เครือเคืองเครืออะไร โอ้ เข้าไม่ได้เลย ที่มองเห็นนะเจ้าว่าแปลนบอกบ่ได้แปลนเด้อ รกจังเลยเข้าไม่ได้ ถ้าเขาไม่ไปถางตอนนี้นะมันนั้นก็ได้ทิ้ง จริง เอามีดไปทาง เอาผ้าไปถางลงถางลง ตรงนี้เอาไว้นี่มันใกล้เถียง อันเชียร์ตอนไหนก็ได้ นู่นไปเอานู่น เอามีดทางลงอันนั้นนะมันใหญ่แล้ว เครือเขืองเต็มเลย ค่อยเข้าไปบ่ได้นะ ค่อยว่าเดี๋ยวเข้าไปดูหน่อย คือแปลนแท้ไปเบอร์โอ้ยบ่ได้ ทางหญ้าคอมมิวนิสต์พร้อมได้ สูง จริงๆ ก็กล้วยเนี่ยเนี่ย จะปลูกตรงไหนอีกวะ เอาไปปลูกปลูกริมริมนี่เนาะ ปลูกนี่ตรงนี้ก็ปลูกโลด ปลายาคา ปลูกกล้วยใช่เลย ขึ้นไปปลูกตรงนั้น ปลูกกล้วยต้องดูแล มันปลานะมั่งอยู่นินน่ะนะบ้อนอยู่ตุบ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 อยู่ ปลาข้อปะ ลมพัดเย็นมาดี ตัดไปถึงเครือหมักแตงแล้วเจ้าก็เดินไปพุ่นละมองใดมันไม่มีเครือก็เอาเกาะเกาะไป ตรงไหนมีเครือแล้วก็ไม่ต้องเกาะ เดี๋ยวก็จะไปดึงออกอีกเลย อันยัง เอาออกบ่ บ่ ฮะ
อ้าว
เต่า
พริก
เจ้ามัน มันเอาติดดินโพดมันก็เลยไม่เข้า เออ เจ้าไม่ต้องเอาถางติดดินจำ
อ้าว แทนมะกบเนาะ
ไม่ใช่ มัน มันคันนาใหม่นะ เจ้าเชื่อคอยอยู่บ่เดี๋ยวนี้ คันนาใหม่เราไม่ต้องตัดจำขี้ดิน แทนมักจบบ่ได้ ฉันก็ไม่ต้องเอาจับจก เอาอันนี้เลยขุดคะนา
อ้าวมันไม่ได้ขุดก็เอาเอานี่แล้วผัก
แน่ เจ้าต้องฟังเหตุผลค่อยบ่เออ ทางนี้นี่นี่ทางนี้ ทางนี้ก็เอาเฉพาะนาข้างนี้ จากกลางมานี่แค่นั้นคือจบ ขึ้นไปตัดข้างบนก่อน โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ ว่าวและลื่นความ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายเด้อ